เอ่อสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารับชมกับฉันนะคะ ที่ใกล้เป็นช่องแล้วค่ะ จากที่จะเป็นบอลล่าบับเบิล ไซเดนแทน อาจจะมีเสียงแบบวุ่นวายวุ่นวายนิดนึง นิดจริงๆ อาจจะแบบได้ยินเสียงก่อสร้างนะคะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นการทดลองนะว่ามันจะใช้งานอะไรได้บ้าง เราถ่ายวิดีโอเรียบร้อย โอเค แล้วเราก็จะมาดูอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะลงกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาคนที่ เอาง่ายเป็นคนสอน pngtuber นะคะ โอเค ช่องนี้เลยค่ะ <laughs> ช่องนี้เลยค่ะ เขาเห็นเขาทำ TikTok อยู่นะคะ ช่องนี้ ไม่รู้นะคะ เขาชื่ออะไรชื่อจริงๆอะ แต่ก็อาจจะเรียกยากหน่อยละกัน เพราะว่า โง่อังกฤษค่ะ โอเค งั้นก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ งั้นก็ขอบคุณช่องนี้ด้วยนะคะ บายลา บ๊ายบาย <laughs>